สวัสดีจ้าพี่น้องกินไหมลูก
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันก่อนแยกย้ายกันไปเฮ็ดเวเฮ็ดงานพี่น้อง มีเห็ดเพาะ มีต้มหน่อไม้ แล้วก็ปลาทอดพี่น้องน้ำพริกกะปิ แตงไทย โอ้ยหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้มากินนำกันแซ่บๆอ้าวลงมือเลยเฮาต้มเห็ดเพาะแซ่บเนาะ
แซ่บมันนัวดี
พริกกะปิก็แซ่บได้มั้ยต้มหน่อไม้ก็สูตรจางพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าก่อนไปทำงานจ้ะ
กินบ่นั่งทำไมอืมกินนั่งอืมอืมอืมแซ่บบ่อืมแซ่บกินจำบ่แจ่วเนี่ยมาแล้วของมาของมากินน้ำนี่บ่รู้
น่ากินบ่เลย
เอาเวลาเฮ็ดโผนะ
ไว้นั่ง
อ่อนไหม
อ่อนอ่อน
เออกินแล้วลูก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มุมนั่งไม่มุมค่ะ
ไม่เอา
อ่อน
มุมอ่อนนะอาเนี่ยกินเบ็ดกิน
โอ้ยก็แล้วของ
ต้องหมายมันแซ่บบ่เหรอ
หน่อไม้อ่อนคักเนาะ
อืม
อืม
ตัวใหญ่แห้งแซ่บ
แซ่บคือบอกว่าแซ่บมันนังหวานเมื่อวานนี่ต้มมันทั้งมันเหลือขม
แม่ เอาตรงนี้ได้ไหมมีไขมันเมื่อไขมันเอาไขมัน
ได้
ทอดปลาก็แซ่บเนาะ
ให้หนู ไม่ใส่
น้ำเบาเนาะ
สู้ไปเอาจานมาใส่กลางก่อน
ขันได้หมดละ
ได้ใส่นี่นี่
เออพอดีแล้วแซ่บเลยปลานะ
ถามว่าพอดีปลาใส่อีกขันมาใส่ผงชูรสอีก
เกี่ยวกับปีกับแซ่บเนาะ
อืมมันส้มๆ
ถ้ามันเหมาะกับ
มันเคยมึงอยู่มึงจะกินข้าว
ต้มหน่อไม้
คือกันแล้วก็ต้มทำไมเจ้ากะปินะ
สาวมึงลองมึงมึงอ่ะ
เออ
มองความมันเขาไปเย็นหนำโน้นนึง
นี่เอา เอาหน่อไม้ใหญ่เนี่ย ตู้เจียวกะปินะแซ่บเลยได้
ยังเอาเรื่องเอาตูดมาลูกอ่ะลูกแห้งกินแล้วลูก อ๋อน่ากินอัน ถูกไหม
เบิ่งกลางเด้อ
แค่บ่ยัง อ่ะแห้งกินแล้ว
น่ากินแม่แตงไทยเนี่ย
อ่ะ
กินผลไม้เยอะๆแล้วว่ามันจึงได้อ้วน
กินอันนี้ให้เป็นเบิ่งดูยุบข้าไหมเลย เป็นไรนั่งจ๊ะ นั่นละ
โอ้
โอ้ยแซ่บไปนั่ง แซ่บเนาะ
จำขนาดเลยผู้
อืม
ใช่บ่ยัง กระดูกมันอร่อยนะ กระดูกอร่อยนะ ทั้งหลายก็คือเด้อ อืมอากาศ
กลางไอ้คายออเดอร์
เห็ดโผอ่อน
ค่าคอได้อย่าไปอื่นได้
จำเจียวครับด้วยนี่
อืม
ขีบจังหน่อย
เลยไอ้ถุงนึงนะ
อืม ครับ
ป่าก็
กินหน่วยใหญ่ๆเลยแล้วเนี่ย
ป่าก็เอ้ยปรุงไหม
ก็พริกกะปิเนาะ
อืม
น้ำพริกกะปิ
อืม
เออ
มันกระทึกไม่อยู่แล้ว
เอ้ยบ่นั่ง หืมนี่บ่ลูก
เจียวก็พอดี บ่เผ็ดปานใดพอดีแซ่บ
อืม
เวะเป็นของอะไร เบะเป็นคนของมันตั้งมากับเบะ
อืม จ้า
มันหิวมันหิวอีนาง
โอ้ยมองความหน่อไหมตัวนี้คักกว่าหมู ก็เอ้ย เซฟกว่าหมูนะ
มีแต่ของแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ของแซ่บ
อืม
แซ่บบอก
ๆแซ่บ
เอาอีกก็เด้อ
เอาไก่บ่ลูก
อ่อนครับเลยเนาะ
อืมอ่อน
เอาไก่บ่
และอึมละ
เอาแซ่บแก้วนะ
อึมละ
อีหนูนาง
เป็นน้ำมั้ง
ลูกบอกกินบักแต่งไทย
เจียวแซ่บแล้วจำดูพี่น้องนะ มันแซ่บว่ะ
อร่อยทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะ พาแต่คนกินน้อยพี่น้องไปธุระกัน แล้วหนังกินกันน้อย
เห็ดโผเขาดอกใหญ่ต้องคีบเจียวเนี่ยจักหน่อย แห้งแซ่บ ครับ
ไปไม่ไหว
บ่ให้หมูมัน
เธอเฮ็ดโผพายนั่นนี่นะ เธอกินได้นุ่น เธอแต่แควดีนี่
กินได้หมดแหละ
อืม
อืม
ตัวใหญ่ๆแซ่บนี่เอาตัวใหญ่กว่าเด้อมันสิบ่ทันหมู่
เอ้ยฟ้าไปเล่นข้างนอกก่อนนะ
จ้า
อ้าวบ่ถึงบ่ แซ่บหวาน หวานจะได้ ทั้งมือเอสแต่งไทยกินเนาะ
กินก็ป่นกบแซ่บได้มาแต่งไงนะ
แล้วค่อยไปหามาต้มเนาะ
หน่อไม้ใหญ่ในแซ่บเด้อกินเบิ่งเด้อ อืม อืม
นี่ไม้บงนี่เนาะ
เลิกกินพี่น้องเอ้ยต้มหน่อไม้ก็ดีย่ามนี่หน่อไม้บืด
มาแซ่บไหม
ไม้บงใหญ่นี่
อืม
สิอ่อน
เธอนาเอสสูตรนี้เด้อเจ้ากะปินะแซ่บ
เอาน้อยก็เขากินเขาแซ่บ
กินน้อยคนกะเพราหลายพี่น้องเอ้ย
ป้าเราหมักกับคัก
ถามก็คือกินปลา
อืม
มาหลายอย่างก็จะกินอย่างดีโน่นนะ
กินทุกอย่างนะ
<laughs> มีแต่แซ่บ
ป่าทอดก็แซ่บ
จะเบิ่งเพิ่นอยากนำนะ
ๆอิ่มกันเด้อจะกินเด้อ
ลองคิ้วหลัง บุญหลง
กินก็แจ่วนะมื้อเพชรไหม
เจียวพอดีกินนะ
อืมมื้อเคยไหม
มันก็บ่เผ็ดพอดีกินมันแซ่บนะ
กินอิ่มแล้วไปยอดน้ำกรดเว้ย
อืมยามฝนตกนี่ เผา
ปล่อยบ่ได้แล้วมันมืดแล้วนี่
อืม ไปย้อนน้ำกรดมาสิลงน้าน่ะไปเบิ่งน้ำน้า ได้ไก่ขนาด
เฮ้ยคือไปกินเบิ่ง ไป
เอาหน้าเราบ่
หมูแดดเดียว
เอาหน้าเราบ่ต้องเอาตัวต่ำต้องเอาตัวสูงๆแบบนี้นั่งนี่มันสิงาม หน่อไม้นี่
พี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อ
อืม
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
กำลังเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดอีหยังก็ขออภัยเด้อ
กดไลค์ให้เด้อจ้า
นั่นแหละอำลาพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมจ้าอืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้แน่จ้า
จ้า จ้า จ้า
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า